สวัสดีค่ะ ชื่อสุชาดากองวิเชียรนะคะ หรือว่าเรียกว่าอลิสก็ได้ค่ะ เป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัท ซายเทค เทคโนโลยี แอนด์ เอนจิเนียริ่ง นะคะ วันนี้เราจะมาโปรโมทแบรนด์ชื่อ Transform ค่ะ ธุรกิจของเรานะคะ เราดำเนินการมาแล้ว 5 ปีค่ะ แต่ว่าเรามีประสบการณ์อยู่ในธุรกิจนี้มาประมาณ 20 กว่าปีแล้วนะคะ มีแบรนด์ใหม่นะคะ โดยชื่อว่าแบรนด์ Transform ซึ่งเราทำการตลาดของแบรนด์นี้มาประมาณ 2 ปีแล้วนะคะ เล่าให้ฟังนิดนึงว่าทำไมเราถึงได้เริ่มต้นที่จะคิดทำแบรนด์ Transform นี้ขึ้นมานะคะ เนื่องจากว่าตัวเองเนี่ยค่ะ มีโอกาสได้ไปทำงานแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศเยอะมาก คลุกคลีอยู่กับคนต่างประเทศ แล้วแบบมีอยู่วันนึงรู้สึกแปลกใจคนหนึ่งให้ของขวัญลูกชายเป็นเครื่องพิมพ์3มิติค่ะ แล้วเราก็แบบเฮ้ยเครื่องพิมพ์3มิติเอามาให้เด็กได้ด้วยเหรอ แต่สิ่งที่เซอร์ไพรส์หนักกว่านั้นก็คือเด็กคนนั้นค่ะใช้เครื่องพิมพ์3มิติเนี่ยไปใช้สร้างสรรค์ชิ้นงานทำของเล่นแม้กระทั่งซ่อมของในบ้านที่พังเขาก็ทำได้ค่ะ เป็นเหตุให้เราเนี่ยกลับมาดำเนินธุรกิจที่ประเทศไทยแล้วก็ใช้แบรนด์ Transform ในการทำสินค้า โดย Transform ของเราเนี่ยเราเน้นไปที่ตัวเครื่องพิมพ์3มิติ ปากกา3มิติ การสร้างชิ้นงานจาก3มิติ รวมทั้งเรายังมีตัวเวิร์กช็อปเพื่อสอนใช้เทคโนโลยีพวกนี้ให้มันใช้ได้อย่างง่ายๆด้วยค่ะ สินค้าภายใต้แบรนด์ Transform นะคะ เราจะมีตัวเครื่องพิมพ์3มิติ เป็นปากกา3มิติ แล้วก็มีบริการอย่างหนึ่งที่ยังไม่เคยมีมาก่อน เป็น 3D Printing Workshop ค่ะ เป็นการเวิร์กช็อปสอนเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยี3มิติในการเอาไปทำอะไรหลายๆอย่างในชีวิตประจำวัน รวมทั้งในเรื่องงานแล้วก็เรื่องของการเรียนการสร้างสินค้าต่างๆด้วยค่ะ ก็สินค้าของเราเนี่ยมีจุดเด่นก็คือเราได้รับมาตรฐาน CE ค่ะ ซึ่งเป็นมาตรฐานความปลอดภัยทางด้านไฟฟ้า แล้วก็ความปลอดภัยทางด้านอุตสาหกรรมค่ะ ไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้งานแน่นอน ที่เราทำธุรกิจมาสักพักหนึ่งอะค่ะ แล้วเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เราได้ทำเว็บไซต์ด้วยทำให้เราทราบว่า channel หนึ่งที่จะช่วยให้บริษัทของเราเนี่ยทำการตลาดได้ดีเลยก็คือออนไลน์ค่ะ เพราะว่าเว็บไซต์ของบริษัทเรานะคะ ก็คือชื่อ scitechshop.com เลยนะคะ แล้วก็เป็น Facebook ชื่อว่า Art of 3D เราก็เลยรู้สึกว่าจริงๆเราควรที่จะทำอะไรเกี่ยวกับออนไลน์ให้จริงจังเพื่อที่จะทำให้การขายของพวกนี้มันดีขึ้น ค่ะเรามีความรู้สึกว่าสินค้าตัวนี้มันไปได้ในออนไลน์ แต่ความรู้และความเข้าใจของเราเองเนี่ยมันยังมีไม่มากพอ หรือเราอาจจะแบบมีประสบการณ์น้อย เราก็เลยรู้สึกว่าเราควรที่จะเข้ามาเรียนเพื่อเห็นภาพรวม เพื่อที่จะได้เลือกเครื่องมือที่ถูกต้องเอาไปใช้กับสินค้าและบริการของเรา พอเรามาเรียนรู้ที่เนี่ยค่ะเราก็เลยรู้ว่าจริงๆแล้วการขายทุกอย่างพูดหรือสื่ออะไรในสิ่งที่ลูกค้าเขาอยากรู้สินค้าตัวนี้มันไปแก้ pain point หรือมันไปสนองอะไรสนอง need อะไรของเขาได้บ้างเราก็รู้จักปรับภาษาจากภาษาที่มันเป็นทางด้านเทคนิคก็มามีการให้ข้อมูลหรือว่าการสื่อสารกับลูกค้าในแนวที่ว่าเราเข้าใจปัญหาคุณนะเราแก้ให้คุณได้อะไรแบบนี้ค่ะมันเพิ่มขึ้นมาอยู่ประมาณ 20% นะคะถามว่าเราพอใจไหมเราก็พอใจนะคะเพราะก่อนหน้านี้เวลาเรายิงคอนเทนต์ไปอ่ะเราไม่ค่อยได้รับการตอบสนอง <laughs> สักเท่าไหร่ โครงการ SME Grow Up ที่กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมจัดขึ้นมาอันนี้นะคะโดยส่วนตัวคิดว่าเป็นโครงการที่ดีมากเพราะว่าช่วงแรกเนี่ยค่ะเขามีเนื้อหาต่างๆให้เราเรียนค่อนข้างหลากหลายชอบตรงที่พอผ่านขั้นที่2มาเนี่ยค่ะเขาให้เราสามารถเลือกหัวข้อในการเรียนได้เองแล้วก็ไม่ต้องไปเสียเวลากับตรงไหนที่เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมคะและหลังจากที่เราเลือกเรียนได้เองแล้วเนี่ยมันจะมีขั้นตอนต่อไปก็คือการ consult ออนไลน์ซึ่งตัวนี้ค่ะก็ชอบอีกเพราะว่าเราสามารถใช้เคสจริงๆของเรามาทำการบ้านมาให้อาจารย์สอนและณตอนนี้ค่ะเคสที่ใช้จริงในห้องเรียนก็เอามาใช้จริงเอาไปโปรโมทเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมค่ะที่จัดโครงการดีๆนี้ขึ้นมาเพราะว่าถ้าเราจะลงทุนของตัวเองเราก็ต้องใช้จ่ายกันพอสมควรค่ะและก็ขอบคุณอาจารย์ทุกคนที่แบบตั้งใจสอนมากทีมงานทุกคนด้วยค่ะคือน่ารักแล้วก็เอาใจใส่ดีมากเลย